เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดวงแหวน Steam กันนะครับ skin Steam นะครับเอามาเข้าวงแหวนอีกแล้วนะครับ รอบนี้รู้สึกว่าจะเป็นรอบที่สามรอบที่สี่แล้วนะครับ รอบนี้นะครับมีแค่สองตัวนะครับ มีแค่สองตัวจริงๆเลยนะครับ คือมันมีให้แลกแค่สองตัวเท่านั้นนะครับ มีคุณไอรินะครับ คุณไอริกับคุณตัวเรียนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะครับ ว่าทั้งสองตัวเนี่ย มันสวยหรือเปล่านะครับ ไอรินะครับเป็นร่างนี้เลยนะครับ เป็นร่างเออ limited นะครับ เป็นร่าง limited ย้อมสีนะครับ <laughs> ปกติมันจะเป็นสี เนี่ยสีเนี่ยนะครับ เอามาย้อมสีเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็มาขายเป็น Steam นะครับ มีกรอบรูปด้วยนะครับ skin นี้นะครับ อ่ะต่อไปนะครับ skin คุณตูเลนนะครับ ตูเลนก็รู้สึกว่าจะย้อมสีเหมือนกันนะ ย้อมสีจากสงกรานต์หรือเปล่านะครับ นี่ไงนะครับ ชัดเลยนะครับ เป๊ะเลยนะครับ <laughs> เปลี่ยนแค่สีนะครับ รู้สึกว่า skin นี้จะไม่มีเอฟเฟกต์เออไม่ใช่เอฟเฟกต์ดิ ไม่มีกรอบรูปด้วยนะครับ แต่ก็สวยนะ skin นี้สวยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ เออ rate การออกนะครับ มันใช้ สิบ คัมภีร์เพื่อสุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ห้าสิบ คัมภีร์เพื่อสุ่มห้าครั้งนะครับ rate การออกนะครับ ถ้าไม่มีขยะออกมาเลยนะครับ สิบ เหรียญนะครับ จะได้ เออสิบ คัมภีร์นะครับ สิบ คัมภีร์จะได้หนึ่งเหรียญ Steam นะครับ ในกรณีที่ขยะไม่ออกเลยนะครับ แต่ผมดูแล้วนะครับ ขยะน่าจะออกเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า ไอ้สองร้อย ผมมีอยู่สองร้อยสี่สิบเออคัมภีร์นะครับ มันจะแลกได้หรือเปล่านะครับ เอ้ากดผิด มันจะแลกได้หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวกดไปดูใหม่นะครับ มันใช้ สิบแปด เหรียญนะครับ สิบแปด เหรียญเพื่อแลกเออหนึ่ง skin Steam นะครับ โอเค ไปเลยแล้วกันนะครับ เสียเวลามาเยอะแล้วนะครับ ผมกดทีละห้าครั้งเลยแล้วกันนะครับ เอ้ากดผิดอีกแล้ว ห้าครั้งนะครับ ครั้งแรกขอแบบ มั่วๆหน่อยนะครับ บุญกุศลที่สร้างมานะ ผมเห็นบางคนไปโพสต์ในกลุ่มนะครับว่า เฮ้ย ผมเสียไปแค่ ยี่สิบ คัมภีร์ ห้าสิบ คัมภีร์ก็ได้ละนะครับ ได้สอง skin สาม skin เลยนะครับ มาเรียบร้อยนะครับ มาหรือเปล่าเอ่ย อะไรก็ได้อะขอแค่ขยะอย่าออก <laughs> นี่ไง <laughs> นี่ไงครับ ขยะครับ ห้าสิบแรกก็โดนไปแล้วนะครับ ขยะมาสองชิ้นนะครับ ถ้าขยะไม่ออกเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ คัมภีร์เราก็จะปิดได้นะครับ เนี่ยขอจุดเล็กๆแล้วกันนะครับ แต่ส่วนมากนะเท่าที่ผมสังเกตนะครับ คนที่ไม่คุ้มอะเขาจะไม่ค่อยมาโพสหรอกนะครับส่วนมากจะเป็นคนที่คุ้มจริงๆอะเขาถึงจะมาโพสนะครับ นี่ไงนะครับ ขยะมาอีกแล้วนะครับ เออรู้สึกว่าเราเราจะได้ไปเจ็ดละนะครับ ขาดอีกสิบเอ็ดนะครับ ร้อยเจ็ดสิบเราจะพอหรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่พอผมคงไม่เติมเพิ่มนะนะครับ ฟึบนี่ไง <laughs> นี่ไงครับนี่ไงมาละนะครับ เก้านะครับ <laughs> มาแค่เก้าเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป สุ่มไล่ดวงกันก่อนนะครับ ลอตเตอรี่สุ่มไล่ดวงกันก่อน ไหนเอ่ย ลูกแก้วทองแล้วกันนะครับ แล้วเราค่อยมาเปิดใหม่นะครับ เนี่ยร้อยเพชรนะครับ มามาต่อมาต่อ ไปเลยนะครับ ขอแค่ขยะอย่าออกอะ skin Steam ไม่ต้องออกก็ได้นะครับขอแค่ขยะอย่าออกนะครับเดี๋ยวเอาเหรียญไปแลกเอาก็ได้นะครับ นี่ไง <laughs> อ่ามาแล้วนะครับมาห้าอันแล้วนะครับแต่ก็ยังมีขยะอยู่นะครับ ผมมีสิบห้าอันนะครับขาดแค่สามนะครับขาดแค่สามอันก็จะแลก skin Steam ได้นะครับ โอเค มาเถอะนะครับ ความจริงถ้าไม่มีขยะออกมาเนี่ยเราจะได้ไปนานแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับสามอันพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเกือบจะไม่ได้เหมือนกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ย คัมภีร์ผมเกือบหมดเลยนะครับ โอเคมันมีอยู่สองตัวเนอะคุณตูเลนกับคุณไอรินะครับแต่ผมแลกขอแลกคุณไอริแล้วกันนะครับเพราะว่าคุณไอริมันมีกรอบรูปด้วยนะครับมันคุ้มกว่านะครับ แต่คุณตูเลนก็สวยนะครับ แลกเลยแล้วกันนะครับ ได้มาแล้วนะครับไอรินะครับซากุระฟูกิโก Edition นะครับเดี๋ยวอวดเพื่อนซะหน่อยนะครับขิงเพื่อนซะหน่อยนะครับ เออสำหรับเพื่อนๆคิดยังไงนะครับสำหรับ rate การออกเนาะส่วนตัวผมมองว่า มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ rate การออกเนี่ย มันก็จะว่ายังไงล่ะมันก็สมกับเป็น skin Steam อะเนาะเพราะว่า skin Steam มันก็ขายกันเท่าไหร่อ่ะ พันสองใช่ป่ะ limited ก็พันสองแล้วนะครับ Steam ก็ไม่รู้จะเท่าไหร่นะครับโอเค เนี่ยนะครับแชร์เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณที่ดูด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายไปละ